ดีสู่ขวัญรักนา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับ
เฮ้ ย ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอมยายี
ทำขวัญนาคครับ ทำแบบปฏิบัติครับวัดเชิงผาครับผม
หัวใจมีดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอในบนมือผู้ชายแม่สติมือสอง ต้องก็พี่หน่อยนะนึกจะว่าเขา
ยอดดวงใจได้ปรับรักพี่ได้ไหม พี่ละจะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนที่มาลายให้เธอละเป็นคนสุดท้ายละไม่มีโรคไม่หรอกนะคนดี โซโล่ พี่หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ออกใจดี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สติมือสอง ส่งรักพี่หน่อยน้องคิดจะว่าเอา พี่หลงรักเธอข่าวแล้วนะไม่ออกใจ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ทำขวัญนาคครับ
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สติมือสองส่งรักพี่หน่อยน้องคิดจะว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้พอรักรักพี่ ได้ไหม พี่ละจะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนที่มาลาย ให้เธอละเป็นคนสุดท้ายละไม่มีโรคไม่หรอกนะคนดี ยุติละกันเป็นแม่ไม้มาเป็นแม่อาย นะแม่ออกใจ เอาละครับตามพิธีการกันก่อนนะครับลุง
เอาละพักยกก่อนเนาะ
ยกมาจากหนองปูนนะอาจารย์
เอาจะได้เป็นจะได้เป็นขวัญหนังนอกหน้าก่อนแล้วก็ให้สนุกสนานกันต่อนะครับอาจจะขอเพลงเอาไปขอที่ดนตรีเลยได้เนาะตรงด้านหลังเอาไปขอที่นักดนตรีเลยนะครับเดี๋ยวทางคุณหมอได้ไปจัดของคนเองเนาะเพลงนะครับ
รายการครับทำขอนาคครับ ทำขอนาคครับ
อ่าคุณพ่อ คุณพ่อเอามือข้างขวาก่อนข้อมือลูกหน้าเด้อ เอามือข้างซ้ายลูบหลัง คุณแม่เอามือข้างซ้ายกับข้อมือลูบหน้าเนาะเอามือข้างขวาลูบหลัง เราได้เจอขวานมือกับลูกเนาะ ครับตอนนี้เราจากนี้แล้วเราจะได้เปิดใบสีจะได้ส่งใบสีกันนะครับ คุณหมอ
ทำขอนาคครับ
หลวงพ่อแล้วเนาะ
ขอนาคปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับผม
วันหลังโมโหหรือว่าที่ไหนเป็นยังไง ครับ
อาจ
เราไม่หลงได้ป้าเราตุ้ยกับลูกหลังเนาะ
ใจสวน ใจโม อาจารย์สิทธิลาภส่วนว่าจะในวันนี้ นี่ก็เป็นวัน ดี ที่อันวิเศษเหตุว่าเป็นวันอามานิสโจ ตังมงคล ว่าบัดนี้นาสามสิบสองคนเจ้าอย่าไปอยู่ป่าไม้แก่นทงนาเดินนายเนื้อ ว่าสามสิบสองคนเจ้า เอ๋ยวันพนาคอย่าไปอยู่พื้นบกขานอตำตาย วันพนาคอย่าไปมองมนไม้ ที่พระแม่พระนองลง จอยว่าสามสิบสองคนเจ้า เมื่อมาทำมือเมืองสาย ที่พ่อกับแม่ของนาคนั้นเคยพาลูกนาคนั้นกำกินปลาแม่นาย มาทำปวดมือเบื้องขวาเลยที่พ่อกับแม่ของนาคนั้นได้พาลูกนาคนั้นกำนอเข้าบ้าน สามสิบสองคนเจ้านั้นจึงรี ระนองเลี้ยว
มา ว่าข้าใจมาเนื้อมามา ก็มาตั้งขวัญแก้มขวัญกลางและขวัญเขียว และขวัญฟ้า ที่พ่อแม่พนาคสบู และสอนจานนายเนื้อ มาตั้ง สองคนติ่งป้าตาเลยที่พ่อกับแม่ก็นาคมันจะพาลูกนาคมันยังก็ใจเศร้า สองคนว่าไรนะเล่าจึงดี อันนอเทว มา มาสู่หวนพ่อนาคทั้งสิบเอ็ดนาจงมา
มาเด้อมาเด้อสามสิบก็ของลูกนาคอยู่ที่ไหนทำไมอยู่ที่ใกล้ที่ไกลอยู่ที่สายทางก็ได้ก็ดีเนาะขอฝากลูกตั้งเจ้าพุทธเจ้าทั้งหลายให้เข้ามาสามสิบสองลูกนาคมาอยู่กับตนกับตัวนะครับ ครับตอนนี้ก็จะตามคุณพ่อคุณแม่เนาะผูกข้อไม้ข้อมือให้กับลูกนาคก็จะที่มาช่วยแจกแฟนนึง ครับเสร็จแล้วครับจะได้เปิดใบสีเราจะได้โถงใบสีกันนะครับใบสีตอนนี้ อาจจะมีปัญหาบางไหนเนาะ เกิดจากผูกไม้ข้อมือจากลูกนาคแล้วก็ จะได้เปิดใบสีจะได้โถงใบสีกันนะครับตอนนี้พอกับดาวต่อเนาะอะไรทั้งสองช่วงนะครับเปิดใบสีแล้วก็จะได้เปิดใบสีเปิดใบสีแล้วก็จะได้ลูกนาคในกราบพ่อกราบแม่นะครับครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนี้ขอเต็มที่นะครับ ผลความแสดงนะ เอาแจกไปแล้วไม่แจกของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ตอนนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับเรากับคุณพ่อคุณแม่ ที่ได้ได้มีลูกหลานได้มาบวชได้บุญได้กุศลกันวันนี้เนาะตอนสุดท้าย จะบอกกี่วันก็จะได้เข้าพรรษาหลังจากนี้ก็รอเราวงก็ต้องกินข้าวสลากกันเด้อ เนาะ
ทำขวัญนาคครับอยู่สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ
เอาคุณพ่อมัดเลยเนาะขอมัดมือลูกเลยยกไปสามรอบหนึ่งสองสามแล้วก็มัดมือไว้มัดไว้แล้วก็ถือหางไฟไว้เด้อเนาะถือหางไฟไว้นะครับ มัดมือเพื่อเป็นมงคล เอาลูกไฟไปเลยลงไฟไปสามรอบแล้วหนึ่งสองสามแล้วก็มัด
บรรยากาศประเพณีงานบวชครับทางภาคเหนือครับ จังหวัดสุโขทัยครับมีอำเภอทุ่งเสลี่ยม
มัดแล้วก็ถือหางไฟแล้วเวลาเดินเข้าหาเอามือผู้
เป็น พูดเหนือครับ
จากหางไฟเข้าไปหาป้องถือลูกหลานเนาะ
ประเพณีทาง ภาคเหนือครับทำขวัญนาคครับผม
สลี สิทธิสวัสดีราชโย อาจโย ว่ามัจในวันนี้นาเนื้อ เป็นวันดีเป็นวันอามาลิสะโจ นอ มงคล บัดนี้สามสิบสองวันของเจ้าก็เข้ามาปลอมแล้ว แม่กับพ่อจะขอมัดมือเจ้าไว้ ด้วยไฟแก้วและไม้คำว่าสิบปีเหอ ถึงเบิกวันลูกแม่ให้หูตั้งใด ว่าร้อยปีเหอ ถึงเบิกวันลูกพ่อให้อยู่ที่ไกล แม่กับพ่อจะขอมัดมือเจ้าไว้เพื่อเบิกวันเจ้าที่ไกล หรือมาอยู่ดีไว้เล่ากับตนหรือเป็นมงคลอันวิเศษฝ่ายส่องเส้นนี้ข่าวเทพบริสุทธิ์ทั้งคนมนุษย์ขาดบริโภคคนในโลกขาดเออแปลง แม้จากวัดเอาแก้วและแสงก็มันไฟส่องเส้นนี้ยาวสั้นพอประมาณ แม้ว่าจะวัดจังสารก็อยู่มัดวัวควายร้ายก็ล้วน แม้ว่าจะวัดวันคนเนื้อ ก็ง่ายพญาไฟส่องเส้นนี้ได้เลือกขนาดเป็นไฟของพญานาคตนที่มีชื่อว่าพญาวิรูปักขา ไฟส่องเส้นนี้เนอ มีแต่จะอันวิเศษข้าได้มาแต่ในต้องเตแห่งเมืองตะกะศิลา แม่กับพ่อจะขอมัดมือเจ้าไว้มือเจ้าได้มีใจวางเมื่อเจ้าใจบางบอกเยียวยาส่งเสียหนตนสัพพะกังวลเนอ ปนาเนอแม่จะขอมัดมือเบื้องซ้ายเจ้าไว้หรือมัน มันดังหินผามันหักได้แสนโกดสังขยาพ่อจะมัดมือเบื้องขวาเจ้าไว้หรือมัน มันดังเขาไกรลาชวิภลา จะมีเต จาริกยิ่งกว่าดาบสลีกันใจ เป็นว่าเจ้าเหยียดมือไปทางใดพี่หันก็มือใจขาดสัพพะอุบาทก็จงได้กลับไปได้มาบังเกิดเมื่อเจ้าได้สุขลำเลิศก็ไปหลังคือมีสุขตั้งไปและตั้งอยู่เมื่อเจ้าได้สุขกับโมญาติกาชมชื่นอยู่สวัสดี คือเจ้านั้นสุขเนิน กว่าจุปีเป็นขนาดคือเจ้านั้นสุขตาบต่อเต้ายาวะจีวัง และเธอ พุทโธมังคลาสัมพุทโธพุทธมังคละอาคัจเจหิสัพพะทุกขาปมุญจเล ธัมโมมังคลาสัมพุทโธธัมมมังคละอาคัจเจสัพพะพยาปมุญจเล
ทำขวัญนาคครับผมสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ
สังโฆมังคลาสัมพุทโธสังฆมังคละ
ทำบุญมาฝากเอฟซี พ่อใหญ่สำลีพาหมดสุขุสุขคนนะครับ
อาคัจจิสัพพะโลกาปมุญจเล
บริการเข้ามาจูคลิปนี้เบิ่งคลิปนี้เขาให้มีแต่ความสุขครับผม
เอาดึงเพื่อปลดจะเนาะดึงเพื่อปลดจากข้อมือลูกเลยเด้อ
สาธุสาธุนะครับขอให้มีความสุขสุขุสุขคนครับ
อันที่เหลือก็เก็บไว้ได้ไหมเด้อที่เหลือเก็บไว้ไว้มัดมือลูกหลานเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นฝ้ายมงคลมัดมือกับพญานาคเพื่อกับลูกนาคที่เหลือก็เก็บไว้เก็บใส่กระเป๋าไว้เอาไปไว้มัดมือลูกหลาน จะได้เป็นคนร่ำคนเรียนคนเก่งไปมีปัญญาปัญญาเนาะ จะได้เป็นเจ้าคนนายคนบ่มีคอตะไคร้ตอนนี้ก็ดึงไว้นี่นะเนาะไปอยากได้ก็จะก็ค่อยมาที่นี่เอาไว้มัดมือกับลูกหลาน ครับขอบคุณมาก เอาละ ครับตอนนี้ก็ ถึงเวลาอันสมควรแล้วเนาะเราจะได้เปิดใบสีจะได้ชมใบสีกันเดี๋ยวก็มาช่วยกันเปิดใบสีเนาะช่วยพอจากกินใบสีคือก็จะสูงไปหน่อย เตรียมเก้าอี้มาสักตัวหนึ่งเปิดใบสีแล้วจะขออนุญาตกับพ่อแม่พี่น้องมีไม้เสียบสตุงสตังกันเราเอามาว่า เพื่อจะได้เข้าห้องน้ำว่างท่าเนาะได้มากินได้มาอย่างในวัดในวานี่ก็จะได้ช่วยกันปรับใบสีตรงนี้จะเริ่มมีความงามขึ้นแบบน้อยหนึ่งนะครับเสริมใบสีนะครับตอนนี้เราแก้ไฟก็ได้เดี๋ยวเขาจะเนาะจะรอแป๊บหนึ่ง วันนี้มาได้อิ่มบุญกันร่วมบุญกันเนาะทั้งลงทานทั้งหลายๆที่หลายๆบ้านมาร่วมกันพี่น้องทั้งหลาย
ทำขวัญนาคครับสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ
เสร็จจากทำนาคและก็ร่วมกันบวชพระในคราวครั้งนี้เราจะมีพิธีก่อนพิธีอะไรหลายอย่างหลายๆต่ออยู่นะครับอ้าวดนตรี
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม